ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องการจำแนกสิ่งมีชีวิตในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่กันนั่นเองค่ะ ค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับคุณครูนะคะ ก็มีภาพต่อไปนี้นะคะ มาให้นักเรียนสังเกตว่าเป็นหรือไม่เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ อ่ะ นักเรียนอย่าเพิ่งตอบกันนะคะ คุณครูให้นักเรียนคิดคำตอบไว้ในใจกันก่อนนะคะ แล้วเราจะไปหาคำตอบกันว่าเป็นหรือไม่เป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ ค่ะ สำหรับเกณฑ์ที่นักวิทยาศาสตร์นะคะ ใช้ในการจำแนกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่านะคะ ก็มีลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ มีการเจริญเติบโต สอง มีการกินอาหาร สาม มีการหายใจ สี่ มีการสืบพันธุ์ และ ห้า มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านั่นเองค่ะ ค่ะ สิ่งมีชีวิตนะคะ จะต้องมีสมบัติดัง ห้า ประการต่อไปนี้นะคะ ที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ จึงจะถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ค่ะ ดังนั้นคุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนนะคะ น่าจะได้คำตอบแล้วนะคะ ว่าจากภาพที่คุณครูได้ให้นักเรียนสังเกตไป เป็นหรือไม่เป็นสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยนะคะ จากภาพแรกนะคะ นักเรียนน่าจะทราบกันว่าคืออะไรนะคะ แน่นอนค่ะว่าภาพนี้นะคะ คือวาฬนะคะ ดังนั้นวาฬเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ เพราะว่ามีลักษณะดังที่ได้กล่าวไปแล้ว ห้า ประการค่ะ คือ หนึ่งนะคะ มีการเจริญเติบโต สอง มีการกินอาหาร สาม มีการหายใจ สี่ มีการสืบพันธุ์ และ ห้า มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านั่นเองค่ะ ค่ะ จากภาพนี้นะคะ คุณครูเชื่อว่าใครหลายคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตาเป็นอย่างดีนะคะ และก็อาจจะเป็นอาหารโปรดสำหรับใครหลายๆคนด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับภาพนี้นะคะก็คือเห็ดนั่นเองค่ะ ซึ่งเห็ดนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันเลยนะคะ ค่ะ เห็ดนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เนื่องจากว่า หนึ่งนะคะ มีการเจริญเติบโต สอง มีการกินอาหาร สาม มีการหายใจ สี่ มีการสืบพันธุ์ และ ห้า มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านั่นเองค่ะ ค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ค่ะ สำหรับภาพต่อไปนะคะ อ่า ที่บ้านหลายๆคนนะคะ ก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิตชนิดนี้นะคะ ก็คือสุนัขนะคะ เนื่องจากว่าสุนัขนะคะ สามารถที่จะเจริญเติบโตได้นะคะ สองนะคะ มีการกินอาหารนะคะ นักเรียนหลายคนก็น่าจะได้ให้อาหารสุนัขทุกวันนะคะ ค่ะ สามค่ะ มีการหายใจ สี่ มีการสืบพันธุ์ และ ห้า มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ ซึ่งข้อห้าสังเกตได้ง่ายมากนะคะ เมื่อนักเรียนออกไปนอกบ้านเพียงเวลาแค่ไม่กี่นาทีนะคะ และกลับเข้ามา นักเรียนจะเห็นสุนัขของเรานะคะ กระดิกหางนะคะ แสดงถึงความดีใจที่เห็นเจ้าของนะคะ กลับมาหานั่นเองค่ะ เราไปดูภาพถัดไปกันเลยค่ะ อ่า ภาพนี้นะคะ สังเกตบนขนมปังนะคะ จะมีสีเขียวๆปรากฏอยู่นะคะ ซึ่งสีเขียวๆเขียวๆที่ปรากฏบนขนมปังนะคะ ก็คือเชื้อรานั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนหลายคนอาจจะคิดว่าเชื้อราไม่เป็นสิ่งมีชีวิต หรือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตดีนะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ ค่ะ สำหรับเชื้อรานะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เนื่องจากว่า หนึ่งนะคะ มีการเจริญเติบโตค่ะ สอง มีการกินอาหาร สาม มีการหายใจ สี่ มีการสืบพันธุ์ และ ห้า มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านั่นเองค่ะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ เชื้อรานะคะ จึงเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ค่ะ จากภาพนี้นะคะ ก็เป็นพืช เป็นต้นไม้นะคะ ค่ะ ซึ่งต้นไม้ค่ะ แน่นอนค่ะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เนื่องจากว่า หนึ่ง มีการเจริญเติบโตค่ะ เราจะสังเกตได้จากความสูงและขนาดที่เพิ่มขึ้นค่ะ สอง นะคะ มีการกินอาหารนะคะ โดยอาหารของต้นไม้นะคะ ก็คืออาศัยการสังเคราะห์แสงนะคะ ก็จะได้น้ำตาลนะคะ เป็นอาหารที่พืชใช้ในการเจริญเติบโตค่ะ สาม นะคะ มีการหายใจนะคะ เช่นเดียวกันกับสัตว์ค่ะ สี่ นะคะ มีการสืบพันธุ์ และ ห้า มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ทำให้ต้นไม้หรือว่าพืชนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ ค่ะ และจากภาพนี้นะคะ คือนกแก้วมาคอค่ะ นกแก้วมาคอจึงเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เนื่องจาก หนึ่ง มีการเจริญเติบโตค่ะ สอง มีการกินอาหาร สาม มีการหายใจ สี่ มีการสืบพันธุ์ และ ห้า มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ สิ่งมีชีวิตที่คุณครูให้นักเรียนสังเกตไปนะคะ จึงเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่านะคะ สิ่งมีชีวิตนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะประกอบด้วยมนุษย์ พืช และสัตว์นั่นเองค่ะ เนื่องจากมีลักษณะของสิ่งมีชีวิต ดังที่นักวิทยาศาสตร์ได้จำแนกไว้นะคะ ประกอบด้วย หนึ่ง มีการกินอาหารนะคะ สอง มีการหายใจค่ะ สาม มีการสืบพันธุ์ค่ะ สี่ มีการเจริญเติบโตค่ะ และ ห้า มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านั่นเองค่ะ ค่ะ และจากภาพด้านขวามือนะคะ ไม่ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อคอมพิวเตอร์ บ้าน หรือรถมอเตอร์ไซค์นะคะ เนื่องจากว่าสิ่งของเหล่านี้นะคะ ไม่มีลักษณะตามที่นักวิทยาศาสตร์นะคะ ได้จำแนกไว้นั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ โรงเรียน Ban Napai ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ